โรงเรียนบ้านโนนกุง ขอต้อนรับคณะทำงานการติดตามเยี่ยมพลังสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านโนนกุงตั้งอยู่ที่ 200 หมู่ 3 บ้านโนนกุง ตำบลเชียงสือ อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ผู้บริหารโรงเรียน นายกิจพงศ์ สุรันนา มีครูและบุคลากรในโรงเรียนทั้งสิ้น 20 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 ทั้งหมด 210 คน ขอรับการประเมิน 8 มาตรการการดำเนินงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ค่ะ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนได้จัดตั้งคณะทำงานการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน โดยโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประกอบด้วย ผู้บริหารโรงเรียน ครูแกนนำ ครูที่ปรึกษา และคณะกรรมการนักเรียน มีการจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ และวางแผนการดำเนินงาน ครูแกนนำเข้ารับการอบรมตามนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และได้มีการจัดทำประกาศโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย โดยการติดประกาศในโรงเรียน ประกาศในกิจกรรมหน้าเสาธง และประกาศในการประชุมครู ผู้ปกครองและนักเรียน ได้รับทราบกันอย่างทั่วถึง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน จัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา จัดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด บุคลากรในโรงเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และแอลกอฮอล์ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้รับเกียรติบัตรบุคคลต้นแบบ เลิกเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมโพธิสัตว์น้อย และได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข องค์ประกอบที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนได้มีการวางแผนและติดตั้งป้ายไวนิลโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ติดสติกเกอร์รณรงค์ตามบริเวณต่างๆภายในโรงเรียนที่เห็นเด่นชัดอย่างเป็นระเบียบ เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 4 การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร จัดกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกและบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาศิลปะ การวาดภาพสื่อรณรงค์ วันต่อต้านยาเสพติด วิชาภาษาไทย การเขียนเรียงความ การประกวดคำขวัญ สอดแทรกเรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลบ้านโนนสามัคคี เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโพนาแก้ว มาให้ความรู้เรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษภัยต่อสุขภาพ
องค์ประกอบที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการรณรงค์เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยโรงเรียนจัดอบรมนักเรียนแกนนำ ส่งเสริมให้นักเรียนแกนนำจัดกิจกรรมการรณรงค์ จัดทำป้ายนิเทศ และการประชาสัมพันธ์ในชุมชน ครูผู้สอนสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโรงเรียน องค์ประกอบที่ 6 การช่วยนักเรียนให้เลิกบุหรี่ เนื่องจากในโรงเรียนไม่มีนักเรียนสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทางโรงเรียนจึงดำเนินการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดนักสูบและนักดื่มรายใหม่ขึ้น โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด เช่น กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาในโรงเรียน กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน กิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก และกิจกรรมชมรมเสริมทักษะอาชีพในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 7 กิจกรรมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่และพิษภัยของแอลกอฮอล์ในการประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน โรงเรียนประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่องบุหรี่และสุขภาพผ่านทางกลุ่มไลน์ประจำชั้น และใช้กิจกรรมการเยี่ยมบ้านเป็นสื่อ สร้างความสัมพันธ์ ชักชวนผู้ปกครองดูแลนักเรียนให้ปลอดบุหรี่ องค์ประกอบที่ 8 การสอดแทรกความรู้การคัดกรองอาการมึนเมาเบื้องต้น ผู้บริหารเห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนดูแลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง มีเครือข่ายผู้ปกครองในการประสานความร่วมมือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับแอลกอฮอล์และของมึนเมาให้นักเรียน โดยใช้สื่อของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ Smoke Free Zone ในการประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน